เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ ปุชา กราบเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมมีสภาวธรรมที่ไม่เข้าใจขอกราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมฝึกตามพระอาจารย์ตั้งแต่พฤศจิกายนปี 63 เจ้าค่ะ ฝึกเช้าเย็น และฟังธรรมานิทาก่อนนอนเจ้าค่ะ ตอนนี้มีสภาวะหนึ่งที่โยมไม่เข้าใจเจ้าค่ะ โยมตื่นมาตอนดึกแล้วโยมรู้สึกว่าเหมือน มวลพลังความร้อนพุ่งออกมาจากแผ่นหลัง ตรงกลางสันหลังเป็นแนวยาวลงไปตลอดตัว พร้อมดันตัวโยมสูงขึ้นเล็กน้อย พอพ้นพื้นที่นอน และมวลพลังงานความร้อนก็ออกมาด้านข้างๆตัวตลอดแนวยาวเจ้าค่ะ โยมรับรู้ถึงมวลพลังงานวิ่งเป็นสายๆพวยพุ่งพร้อมๆกัน พร้อมกับความร้อนที่ได้รับ แต่ใจโยมก็มีสตินิ่งพร้อมกับการรับรู้ ถึงความร้อนนั้นเจ้าค่ะ โยมก็รับรู้ไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ จนหยุดลงเจ้าค่ะ โยมจำได้ว่าพระอาจารย์สอนว่าธรรมะเป็นของเย็น ผู้ปฏิบัติจะได้รับความชุ่มเย็นจากการปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ โยมขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าพลังงานนี้คือสภาวะธรรมหนึ่งที่เป็นความร้อนใช่ไหมเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็เป็นเรื่องของสภาวธรรมนะ สังเกตว่าใจก็มีสติมีความตั้งมั่นดีนะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ดี ก็อยู่ในวิธีของการดำเนินการฝึกหัดปฏิบัติเนี่ยแหละนะสภาวะที่เกิดขึ้นก็คือการรับรู้เรื่องของพลังงานภายในกายได้นะ มันเป็นชั้นพลังงานในฐานของเวทนานั่นเองนะ ฐานของเวทนามันก็จะมีเรื่องของพลังงานกายนะ พลังงานกายมันก็มีเหมือนธาตุทั้งสี่นั่นแหละนะ ธาตุดินให้ความรู้สึกแข็งแข็ง ธาตุไฟให้ความรู้สึกร้อน ธาตุน้ำให้ความรู้สึกชุ่มเย็นนะ ธาตุลมก็ให้ความรู้สึกถึงความผิวสวยต่างๆนะ เพราะฉะนั้นสภาวะที่เกิดขึ้นมันก็เป็นสภาวะพลังงานชนิดหนึ่งนะ ซึ่งมันเป็นพลังงานในระดับของวัฏฏะนั่นเองนะฐานเวทนาเนี่ยมันยังเป็นชั้นพลังงานอยู่ นะพลังงานในวัฏฏะก็จะมีทั้งพลังงานที่ เย็นชุ่มเย็นเบาสบายร้อนหนัก อัดแน่นต่างๆก็เป็นเรื่องสภาวธรรมนะอยู่ในระหว่างของการดำเนินนี่แหละก็เป็นเรื่องปกติก็ให้เพียรฝึกหัดปฏิบัติไปนะ คำว่าธรรมะเป็นความชุ่มเย็นนั้นคือเป็นภาวะที่ คลายออกนะเป็นภาวะที่พ้นออกไปก็จะเข้าถึง ความบริสุทธิ์ที่แท้มันจะมีแต่ความชุ่มเย็นทีเดียวนะก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้แหละนะ จากฐานกายรู้กายขึ้นมาได้เนืองๆนะ จนเกิดความรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัว เข้าสู่ฐานเวทนาเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมานะเข้าถึงชั้นพลังงานของร่างกายนะ บางทีมันก็จะเป็นมวลพลังงานบ้างนะเป็นกระแสความร้อนขึ้นมาบ้างเนี่ยอย่างบางทีนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นแต่มันร้อนเผาทั้งตัวเลยทีเดียว ก็ให้รู้ว่าพลังงานในวัฏฏะมันก็มีทั้งเบาทั้งหนักนั่นแหละนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะ บางทีก็เป็นสนามพลังไฟฟ้าเป็นมวลพลังงานทั้งตัว บางทีก็รู้สึกตัวหนักอัดแน่นก็มีบางทีก็รู้สึกตัวเบาตัวลอยก็มีนะ บางทีก็รู้สึกถึงตัวมันพองใหญ่บางทีก็รู้สึกถึงตัวมันเล็ก ก็เป็นสภาวธรรมในชั้นของเวทนานั่นเอง ฐานเวทนาเกี่ยวกับพลังงานกายอาจจะไม่ได้รู้สึกสบายนักเพราะว่า มันยังมีความ หยาบที่ใกล้เคียงกับ เรื่องของฐานกายอยู่นั่นเองเพราะว่ามันเป็นชั้นพลังงานกาย แต่เมื่อใดที่พัฒนาเข้าถึงบันไดขั้นที่3ฐานจิตมันก็จะเบาโล่งขึ้นไป เข้าถึงความนิ่งความสงบความตั้งมั่นนะ แล้วเข้าถึงฐานที่4วิปัสสนามันก็จะเกิดสภาวะเห็นตามความเป็นจริงนะก็เป็นไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้นอาการที่เล่าก็เป็นสภาวะปกติในฐานของเวทนาก็ให้เพียรฝึกหัดปฏิบัติไปนะสังเกตหลักๆคือใจเราจะสบายความชุ่มเย็นก็เกิดที่ใจเรานะใจมันก็รู้ส่วนหนึ่งภาวะพลังงานที่เป็นฐานเวทนาก็ส่วนหนึ่ง ในขณะที่ฐานเวทนามันมีความหนักแน่นมีความร้อนก็ตามสังเกตใจมันก็นิ่งสบายอยู่ยิ่งถ้าใจเราคลายออกนะมันจะเข้าถึงความชุ่มเย็นภายในได้ทีเดียวค่อยๆศึกษาปฏิบัติไปนะ
กราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมได้เริ่มปฏิบัติธรรมตามท่านพระอาจารย์มาประมาณปีเศษ หลังลาออกจากงานแล้วก็เริ่มเข้าช่วยงานจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้สูงอายุ แต่มีกิจกรรมหนึ่งคือการโรยทรายอเบตเพื่อกำจัด ลูกน้ำยุงลายในชุมชน อันเป็นสาเหตุของไข้เลือดออกเจ้าค่ะ โยมมีความปรารถนาที่จะรักษาศีลห้า และมีเจตนาที่จะช่วยเหลือคนไม่ให้เจ็บป่วย แต่ก็รู้สึกว่าเป็นการกระทำที่ผิดศีลข้อหนึ่งเจ้าค่ะ ในกรณีที่ต้องกระทำเพราะเป็นหน้าที่ โยมขอกราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ได้โปรดแนะนำว่าโยมควรทำอย่างไรเจ้าคะหรือ โยมควรจะละกิจกรรมนี้ไปเลยเจ้าคะกราบนมัสการพระอาจารย์อย่างสูงในความเมตตาเจ้าค่ะ
มันอยู่ที่การวางใจนะ ถ้าวางใจถูกผลก็ถูกต้องนะถ้าวางใจไม่ถูกผลก็ไม่ถูกต้องนะ ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาเป็นตัวกรรมนะ ถ้าจิตที่คิดจะฆ่าคิดที่จะเบียดเบียนคิดที่จะทำร้ายผู้อื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ตามเนี่ยมันก็เกิดโทษภัยเกิดผลตามมาอยู่แล้วนั่นเองนะ เรียกว่ามันเกิดจากเจตนาตั้งแต่แรกเลยเจตนาที่คิดจะฆ่าที่คิดจะเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ที่เล็กต่ำต้อยเพียงใดก็ตามนะ แต่ถ้ามีจิตมีวิญญาณมีความรู้สึกนั้น มันจะเกิดผลกระทบตามมาแน่นอนนะ แต่ถ้าเราทำด้วยความรู้สึกว่านะ ด้วยความเมตตาด้วยความอ่อนโยนด้วยความรักความปรารถนาดีด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ว่านะ เพื่อที่จะได้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันจะได้มีความอยู่ที่เป็นสุขไม่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพื่อการอนุเคราะห์เพื่อการเกื้อกูลนะ มันก็จะให้ผลเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยทีเดียว เพราะเจตนาเป็นตัวกรรมนะ เจตนาที่เกิดจากความอ่อนโยนเกิดจากความเมตตาเกิดจากความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันก็ให้ผลเป็นความเบาสบายเป็นบุญกุศลนั่นเองนะ ก็เหมือนเราอยู่ในวัดวาอารามแล้วเรากวาดลานวัดทำความสะอาดลานวัดนั่นแหละนะ มันเป็นธรรมดาใช่ไหมเวลากวาดลานวัด มันก็มีมดมีปวกมีแมลงสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราคิดว่าเรากวาดแล้วเราก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ตาย จิตใจเราก็เศร้าหมองนะ จะปล่อยปละละเลยไม่ต้องทำอะไรมะทุกอย่างมันก็รกรุงรังไปหมดมันก็ไม่ใช่อีกนะ เจตนาเป็นตัวกรรมนะอยู่ที่การวางใจว่าเราทำสิ่งนั้นนะเพื่ออะไร เพื่อการเบียดเบียนนะ หรือเพื่อความ เกื้อกูลเพื่อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การวางใจที่ถูกต้องมันจะเกิดดำริที่ถูกต้อง เมื่อดำริได้ถูกต้องก็เกิดการลงมือปฏิบัติได้ถูกต้อง เมื่อลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องผลย่อมถูกต้องเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ในขณะที่เรากวาดลานวัดด้วยจิตที่เรารู้สึกว่าเราทำเพื่อ ดูแลให้เสนาสนะทุกอย่างอยู่ในความสงบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเพื่อที่จะได้สมณะเรานักบวชได้มีโอกาสมาใช้สอยในการศึกษาปฏิบัติ ธรรมนะมันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งนะ ส่วนหมู่สัตว์ที่อยู่ในระหว่างทางดำเนินของเรามันก็เป็นธรรมดาทุกอย่างมัน เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเขาถึงวาระที่จะต้องจากโลกนี้ไปเขาก็หมดวาระโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะมันเป็นเรื่องของวงจรของธรรมชาติอยู่แล้วนะเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือ เจตนาเป็นตัวกรรมนะ ว่าถ้าเจตนาเราเริ่มต้นที่การเบียดเบียนด้วยการทำลายนะเราไปติดข้องกับการ ที่เราทำลายนะมันจะเกิดใจเศร้าหมอง เมื่อใจเศร้าหมองพระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นอันหวังได้นะ แต่เมื่อจิตผ่องใสเราวางใจถูกจิตใจมีความชุ่มเย็นมีความเบิกบาน ในการเสียสละความสุขประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะ เพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ทั้งหลายจิตใจมีความเบิกบานมีความชุ่มเย็นเนี่ย เมื่อจิตผ่องใสสุขติเป็นอันหวังได้นะ เพราะฉะนั้นจะให้หลักกลางๆไว้ก็คือการวางใจที่ถูกต้องนั่นเองนะ แม้กระทั่งเรื่องราวในอดีตก็ตามเนี่ยนะมันเป็นธรรมดาที่คนเรามันเคยหลงทำผิดพลาดมาเป็นเรื่องธรรมดา อย่างเมื่อวานก็ยกเรื่องของโทษภัยชีวิตหลังความตาย ในนรกภูมิเพศภัยต่างๆหลายคนอาจจะรู้สึกกลัวและรู้สึกตื่นตระหนกกับการใช้ชีวิตนะ โดยเฉพาะว่า อดีตเราก็เคยทำผิดพลาดมามากเนี่ย บางคนไปหวนขึ้นแล้วจิตใจมันก็เศร้าหมองก็จมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นติดข้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะ อันนั้นแหละโทษภัยที่จะตามมาเพราะจิตเราไปติดข้องอยู่กับความเศร้าหมองต่างๆนั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ว่านะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป นะ ตั้งใจเสียใหม่ว่าต่อไปนี้เราจะไม่ทำความชั่วไม่ทำการเบียดเบียนอีก บาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงความผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นกระบวนการเรียนรู้ปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไปเหมือนสายลมไม่ต้องมาเก็บกักไว้ในใจให้จิตใจมันหนักมันร้อนมันมีความ เศร้าหมองอีกต่อไปนะเคารพวาระของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรบังเอิญเลยมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ตามวาระของธรรมชาติเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปก็นำมาเป็นบทเรียนว่าเมื่อสิ่งนี้มันทำให้จิตใจร้อนรุ่มมันจิตใจเศร้าหมอง ก็ไม่ต้องไปทำอีกนะก็สร้างเหตุแต่ความดีสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องเรื่อยไปเพราะหลักการวางใจนะ ความหนักความร้อนความชั่วการกระทำที่ไม่ดีที่เคยทำทั้งหลายทั้งปวง ปล่อยให้มันผ่านไปไม่ต้องหวนมาคิดอีกอยู่กับปัจจุบัน ตั้งใจเสียว่าไอ้สิ่งใดๆที่มันผ่านไปแล้วที่ มันทำให้ใจร้อนรุ่มใจเศร้าหมองเราก็จะไม่ทำอีกนะบัดนี้เราได้ศึกษาปฏิบัติธรรมแล้ว รู้ทางสว่างในการดำเนินชีวิตแล้ว นะการดำเนินชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะ การฝึกฝนขัดเกลาจิตใจการฝึกฝนขัดเกลาอยู่เนืองๆนะ วิถีของพระพุทธศาสนานั้นเป็นวิถีของการฝึกฝนขัดเกลาตนเองนั่นเอง ทำไมถึงต้องฝึกฝนขัดเกลาตนเองนะ มันไม่ใช่วิถีของการพอกพูน แต่เป็นวิถีของการคลายออกสละออกนั่นเอง เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า จิตนี้ประภัสสร ผ่องใสมาแต่เดิมนะ แต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสจรมานะ เนื้อแท้ของทุกคนน่ะมีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมีความประภัสสร ผ่องใสมีความอ่อนโยนนุ่มนวลละมุนละไมโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ มีความเบาสบายมีความเป็นอิสระ โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เรียกว่าจิตนี้เนี่ยประภัสสรมาแต่เดิม แต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสจรมา ผลจากการสัมผัสโลกจากการจมอยู่กับสิ่งต่างๆในโลกจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร มันจึงซึมซับสิ่งต่างๆในโลกความหนักความร้อนเข้าสู่ใจ นะ จิตประภัสสรมันเหมือนผ้าที่ขาวบางนั่นแหละ ผ้าที่ขาวบางเวลาตกลงไปในบ่อน้ำคำที่มีความสกปรก อะไรจะเกิดขึ้น มันก็ซึมซับมลทินซึมซับสิ่งสกปรก จากผ้าขาวบางก็กลายเป็นผ้าที่สกปรก นะเกิดคราบฝังลึกเกิดมลทินต่างๆแล้วก็ จมอยู่ในน้ำคำที่สกปรกนั้น ไม่เห็นคุณค่าของความเป็นผ้าขาวบางเหลืออยู่เลยมันกลายเป็นผ้าที่สกปรกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคืนสู่ความเป็นธรรมชาติเดิมคืนสู่ความเป็นธรรมชาติ ก็ต้องนำผ้านั้นออกมาจากบ่อน้ำคำนั้นผ่านกระบวนการชำระซักฟอกนะ จนกว่าจะขาวหมดจดนะนั่นคือการกลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ ถ้าจะเอาให้หมดจดจริงๆก็คือวิถีสมณะเนี่ยแหละ วิถีสมณะเกิดจากผู้ที่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร เห็นโทษภัยของการจมอยู่กับโลกจมอยู่กับกามคุณอารมณ์ปรารถนาที่จะพ้นออกจากสิ่งเหล่านี้ การที่เราจะพ้นออกได้มันก็เหมือนเราต้องนำผ้าขาวบางออกมาแล้วผ่านกระบวนการชำระซักฟอก วิถีของสมณะจึงเป็นวิถีของการทิ้งโลกสละโลกออก แล้วผ่านกระบวนการฝึกฝนขัดเกลาตนเอง ขัดไอ้สิ่งที่รกรุงรังสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปจากชีวิตนะสิ่งที่มันเป็นมลทินต่างๆ เหมือนเขาเอาทองคำนะ มาหล่อหลอมนะ เขาก็จะหลอมเอาสิ่งที่มันเป็นมลทินสิ่งที่มันไม่ใช่ออกจนมันเหลือแต่เนื้อแท้ทองคำที่บริสุทธิ์นั่นแหละนะ เวลาแร่ทองคำที่เขาไปขุดทองกันนะธรรมดาทองคำในธรรมชาติมันก็จะมีสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ยังไม่ใช่มาแปดเปื้อนอยู่นะเขาก็ต้องผ่านการหลอมก่อนหลอมแล้วก็เอาพวกมลทินต่างๆที่มันไม่ใช่ออกไปจนมันเหลือแต่ความเป็นเนื้อทองคำที่บริสุทธิ์ เนื้อแท้ของพวกเราทุกคนก็เช่นกันมันมีความเป็นธรรมชาติอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ผลจากการที่เราจมอยู่กับโลกเนี่ยมันซึมซับ สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นความหนักความร้อนสิ่งที่มันเป็นมลทินสู่จิตใจมากมันจึงต้องผ่านกระบวนการชำระซักฟอก วิถีของพระพุทธศาสนาจึงเป็นวิถีที่ฝึกฝนขัดเกลาตนเองนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะนักบวชเท่านั้นฆราวาสที่เริ่มตระหนักรู้ถึงโทษภัยในวัฏสงสาร เริ่มเห็นโทษของกามคุณอารมณ์ต่างๆการจมอยู่กับโลกที่มันทำให้เกิดความเร่าร้อนทุกข์ทรมานอยู่ร่ำไปเกิดโทษภัยตามมามากก็ประสงค์ที่จะฝึกฝนขัดเกลาตนเองได้เช่นกัน ถึงแม้เราจะยังไม่ถึงระดับสละโลกเข้าสู่วิถีสมณะแต่เราก็สามารถก้าวเดินตามมรรควิธีที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ได้ รู้จักในการให้ทานการสละออกการสละซึ่งความตระหนี่ถี่เหนียวรู้จักในการเสียสละนะ การให้การสละออกเนี่ยนะมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องสิ่งของเสมอไปเท่านั้นนะการอนุเคราะห์เนี่ย การเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมเพื่อประโยชน์สุขต่อมหาชน เหมือนที่โยมถามเนี่ยโยมมีจิตอาสาอยากที่จะทำประโยชน์เพื่อมวลมนุษย์เพื่อผู้อื่นนี่ก็คือการเสียสละนะเสียสละความสุขส่วนตัวเราอยู่เฉยๆเราก็สบายดีอยู่แล้ว นะ แต่อย่ากันนั้นเลยอย่างนี้มันไม่เป็นการขัดเกลาตนเองเราเสียสละความสุขส่วนตัวเสียเวลาส่วนตัวของเราเพื่อประโยชน์สุขต่อมหาชนเพื่อประโยชน์สุขต่อผู้อื่นอันนี้ก็เป็นการขัดเกลาเป็นการสละออกนั่นเองเพราะฉะนั้นการกระทำเดียวกันกิจกรรมเดียวกันการวางใจเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าวางใจผิดมันก็ไปผิดทาง นะถ้าเราไปติดข้องกับการเบียดเบียนจิตใจเศร้าหมองมันไปผิดทางเลย แต่ถ้าเราวางใจถูกว่า มันเป็นสิ่งที่เราเป็นไปเพื่อการขัดเกลาเพื่อการเสียสละเพื่อการสละออกนั่นเองนะเพื่อการเกื้อกูลเพื่อการอนุเคราะห์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอันนี้ใจมันจะเบาแล้วมันจะเป็นไปเรื่องทางสว่าง เลยทีเดียวนะ ก็นำไปเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติคำว่าศึกษาปฏิบัติธรรมนั้น เราจะนึกถึงอะไร การนั่งสมาธิภาวนา อันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นเอง คำว่าศึกษาปฏิบัติธรรมก็คือการที่เราศึกษาเรียนรู้ดำเนินวิถีชีวิตของเราเนี่ย ที่สอดรับกับความเป็นธรรมชาตินั่นเอง สอดรับกับความเป็นปกติความเป็นธรรมดามีจิตใจที่อ่อนโยนเอื้ออารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจิตใจที่เป็นกลางมีความมั่นคง มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกัน ก็ให้นำธรรมทั้ง7ประการ มาเป็นหลักของใจมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตมาศึกษาปฏิบัติมาเรียนรู้ในการฝึกฝนขัดเกลาตนเอง ท่านเรียกว่า ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นเอง